สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่ช่วยอัปเดตนะคะ สถานการณ์ต่างๆข่าวสารข้อมูลต่างๆมากมายมาให้กับทางช่องด้วย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทั้งคู่นะ คู่น้องหลิงออมเนี่ย เอไม่ได้เต้าข่าวนะ เมืองนอกเขาจับสังเกตจริงๆ บอกว่าทั้งคู่อะหลังกลับจากฮ่องกงอะแลดูปฏิกิริยามันแปลกๆไปอะทั้งคู่ดูแปลกๆไป เอก็งงๆใช่ป่ะ ก็เลยเออไหนเข้าไปส่องหน่อยซิคือยังไงแปลกไปในทางไหน บวกหรือลบใช่ไหมพอเข้าไปดูโล่งอกค่ะโล่งอกก็ทั้งคู่นะคะบอกว่าจากแต่ก่อนน่ะที่เวลาน้องออมอะแลดูจะมีความให้ความเกรงใจกับพี่หลิงมากๆเลยนะจับโดนอะไรพี่หลิงก็จะต้องบอกว่าขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีพี่หลิงใส่เสื้อหรือว่าทำอะไรให้นิดนึงเองอะน้องออมก็จะต้องบอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำเสียงเบาๆแล้วบอกขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนๆชาวจีนเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเท่าที่เขาดูนะแต่ก่อนน่ะคือน้องออมไม่จำเป็นจะต้องสุภาพมากกับพี่หลิงขนาดนั้นเลยก็ได้อย่างบางช่วงบางตอนคือก็เข้าใจนะอายุพี่หลิงกับน้องออมห่างกันเยอะใช่ไหมก็กี่ปีอะพี่หลิง29น้องออม21ป่ะคะไม่แน่ใจก็หลายปีอะหลายปีนะเกือบ10ปีใช่ไหมคราวนี้พอคนอายุมันห่างกันเยอะด้วยสังคมไทยแล้วก็วงการบันเทิงด้วยอะมันก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรใช่ป่ะน้องออมก็จะให้ความเกรงใจพี่หลิงหลิงนะคะเวลาพี่หลิงหลิงทำอะไรให้ก็จะบอกขอบคุณค่ะนะหรือว่าเผลอไปโดนอะไรพี่หลิงนิดนึงก็จะต้องบอกว่าขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือสุภาพมากจนแฟนๆชาวจีนก็บอกไม่เห็นจำเป็นว่าน้องออมจะต้องสุภาพขนาดนี้กับพี่หลิงเลยก็ได้มันดูห่างไกลมันดูเหินห่างอ่ะดูเหมือนไม่สนิทกันนะแล้วก็บางช่วงบางตอนที่แฟนๆชาวจีนยกมาก็คือมีอยู่ตอนหนึ่งที่น้องออมไปชมว่าอิจฉาพี่หลิงอยากมีซิกแพคเหมือนพี่หลิงบ้างแล้วพี่หลิงก็พูดอย่างเย็นชาว่าก็ต้องไปเข้ายิมอ่ะก็ต้องออกกำลังกายฝึกเอาใช่ป่ะถึงจะได้มาซึ่งซิกแพคนี้นะก็คล้ายๆว่าพี่หลิงออกจะคูลๆหน่อยอ่ะคูลๆหน่อยกับน้องก็คือวางตัวมั้งแต่เอาจริงพี่หลิงไม่ได้วางตัวหรอกแต่บุคลิกพี่หลิงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นคนยังไงคูลๆอ่ะบางทีอาจจะดูเย็นชาแต่จริงๆพี่หลิงไม่ใช่พี่หลิงเป็นคนโก๊ะนะส่วนน้องออมก็จริงๆแล้วออกแนวแบบ วิดว้ายอะไรอย่างเงี้ยขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่กับพี่หลิงแล้วแบบ สงบ นิ่งขึ้นเรียบร้อยขึ้นนะเขาก็เลยบอกว่าแต่หลังจากกลับจากฮ่องกงอ่ะ ดูทั้งคู่แล้วเขาก็เอาเนี่ยแหละคลิปนี้แหละงานวัน Oppo อ่ะซึ่งเป็นงานอีเวนต์แรกหลังจากกลับจากฮ่องกงด้วยกันใช่ไหมคะเป็นงานคู่ครั้งแรกหลังจากกลับจากฮ่องกง ช็อตนี้เลยค่ะช็อตนี้เลยเขาบอก น้องออมมีการแบบประมาณว่าเดินช้าๆหน่อยเพื่อรอพี่หลิงพร้อมกับผายมือไปเพื่อจะจูงมือให้พี่หลิงจูงมือจับมือเดินไปด้วยกัน ส่วนพี่หลิงจากที่เดินช้าๆก็รีบเดินให้มันเร็วขึ้นเพื่อที่จะมาจับมือจูงมือกับน้องออมเดินด้วยกัน แค่นี้ก็สวีทฟินกันแบบ สุดๆอ่ะมันเหมือนแบบ มีความน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบเธอรอฉันก็รีบให้อะไรอย่างเงี้ยโมเมนต์ที่แบบ เนี่ยฉันรอเธอฉันก็รีบเดินให้เธอนะเขาบอกมันดูธรรมชาติดูละมุนมากเหมือนไม่ได้แบบไม่ได้แกล้งทำมันออกมาจาก พฤติกรรมของน้องเองว่าปกติเขาก็ทำกันอย่างเงี้ยเหมือน ก็เหมือนคู่รักอะเนาะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฟินกันไป นะ เขาก็บอกว่าส่วนบางคนพอมาอ่านคอมเมนต์คนเนี้ยเจ้าของโพสต์ใช่ป่ะที่บอกว่าจุดกระแสว่าหลังจากกลับจากฮ่องกงทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> นะคะเนื่องจากความสุภาพของน้องออมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหายไปแล้วไม่ได้มีขอบคุณขอโทษคำพูดพวกนี้ ก็คือลดลงเยอะก็เหมือนกับว่าจะสนิทกันมากขึ้น ก็เลยมีแฟนจีนอีกท่านหนึ่งมาบอกว่า มันไม่ได้เปลี่ยนไปหรือว่าแปลกไปอะไรหรอกนะไอ้ คนเรารักกันน่ะคำพูดว่าขอบคุณขอโทษพวกเนี้ยก็ยังคงเป็นคำพูดที่จะต้องพูดให้ติดปากถึงแม้ว่าเราจะรักกันสนิทกันแค่ไหนกับคนที่เราคิดว่าเราใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อแต่คำพูดว่าขอบคุณกับขอโทษอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็นเบสิกพื้นฐานว่าต้อง พูดให้กันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วอะนะฉันกลับมองว่าอย่างนั้นนะแล้วก็มองว่าการเป็นแบบ give and take อ่ะการให้แล้วก็การรับมันก็ต้อง balance มันเป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม นะ เขาก็อธิบายมาอย่างนี้ แต่พอไปดูอีกหลายๆคอมเมนต์ก็บอกใช่ฉันดูเหมือนเขาทั้งคู่จะดูกัน หวานขึ้นมากๆหลังจากกลับจากฮ่องกง <laughs> นะคะ อ่ะมาดูกันหน่อยนะ จากเจ้าเจียงบอกว่า ก็เขาอยู่ด้วยกันแล้วอะกิริยามันก็ พออยู่ด้วยกันมากๆอะความสนิทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ ปฏิกิริยาท่าทีพฤติกรรมต่างๆมันก็ดูสนิทกันมากขึ้นมันก็เลยแลดูแปลกๆไปนั่นแหละ นะแต่ยังไงฉันก็ ยกธงให้กับ คู่นี้เลยน้องหลิงน้องออมนะคะ มาดูคอมเมนต์ถัดไปกันนะคะ หลังจากนั้นก็บอกทั้งคู่อะเวลาอยู่ด้วยกันน่ะงดงามมากๆ ก็คือเป็นอะไรที่น่ามองอะนะ เนี่ยเขาก็บอกว่าจังหวะที่น้องออมอะหันกลับไปแล้วก็ยื่นมือนะ เพื่อให้พี่หลิงหลิงจับแล้วค่อยๆเดิน ในขณะที่พี่หลิงหลิงก็ยื่นมือไปแล้วก็เร่งเดินให้มันเร็วขึ้น ใครจะเข้าใจความสัมพันธ์อันนี้ได้ล่ะ นอกจากเขาทั้งคู่เองนะ หลายคนบอกยังมีอีกช็อตนะ แล้วก็ส่งรูปกันมาอย่างเช่นรูปนี้เป็นต้น เขาบอกไอเหตุการณ์อย่างเงี้ย กอดๆอะไรกันดูสนิทสนมรักใคร่กลมเกลียวกันอย่างเงี้ย ในงานวัน Oppo นี่คือมีเยอะ เก็บได้เยอะมากนะ เนี่ยเขาบอก โอ๊ย ไองานวัน Oppo นะ เห็นช็อตนี้แล้วล่ะ เนี่ยจูงมือกันเดินตั้งหลายครั้งเลยนะ นี่คนนี้บอกซานตงบอกเห็นด้วยเลย หลังจากกลับมาจากฮ่องกงนะ มันไม่เหมือนเดิม แล้วก็ปิดปากหัวเราะ ไปคิดกันเอาเอง ไปคิดกันเอาเองนะ เหอหนานบอกว่าเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ฉันรักเธอนะ นะคะ เขาบอกเมื่อสองคนเนี้ย เมื่อพี่น้องคู่นี้อยู่ด้วยกันน่ะ บรรยากาศบริเวณนั้นก็จะเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย เนี่ยเขาก็เอารูปมาแล้วก็เนี่ยค่ะ บอกว่าโอ๊ย งานวันแฟนมีตที่ฮ่องกงก็หวานเจี๊ยบเลย เนี่ยมีความสุขมากๆ หยุนหนานบอกว่าคู่นี้แหละเป็นทวินของประเทศไทย ก็คือเพลงที่น้องหลิงหลิงร้องเป็นภาษากวางตุ้งมันมาจากวงทวินของฮ่องกงใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยคู่หลิงออมเป็นวงทวินของเมืองไทยนะคะ เขายกให้เลยวงทวินนี่ดังมากนะ ตอนนั้นน่ะ บอกหวานเจี๊ยบมากเลยนะ บอกทั้งคู่อะเกิดมาเพื่อกันและกัน ก็คือแต่ละคนก็นะ ชอบอะ ชอบเห็นโมเมนต์เวลาทั้งคู่อยู่ด้วยกัน แล้วมันฟิน มันมีความสุข แล้วยิ่งโมเมนต์ที่แบบเผลอๆแบบมารอการเดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ฟิน อ่ะ สำหรับคลิปนี้มาจบท้ายกันที่คลิปวิดีโอนี้หน่อย ใครเคยเห็นแล้วบ้าง น้องออมน่ารักเนอะ อยู่กับน้องชายเนี่ยก็จะแย่แย่น้องชาย ตอนนั้นยังเป็นตัวเล็กเนอะ แต่ตอนนี้น้องชายสูงกว่าน้องออมแล้วมั้งคะ นะ น่ารัก เขาก็บอกว่า อุ๊ย น้องชายคงจะแบบปวดหัวมากกับพี่สาวคนนี้บอก ให้พี่เขยอะมารับตัวพี่สาวไปทีเขารำคาญมากเลยจะทำการบ้าน พี่เขยก็คือในที่นี้เขาก็หมายถึงพี่หลิงนั่นแหละ เขาก็แซวกันบอก โอ๊ย รำคาญพี่สาวจัง นะ อ่ะ ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป ปิดท้ายกันด้วยเนี่ยแหละค่ะ โมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่น้องหลิงออมนะคะ เอ้ย พูดผิด พี่น้องระหว่างน้องออมกับน้องชาย น้องชายน้องออมชื่ออะไรอ่ะ นะ แต่เคยเห็นภาพแบบสูงกว่าน้องออมแล้วอ่ะ อ่ะ ใคร ใครมีโมเมนต์อะไรน่ารักเราเริ่มจับสังเกตเห็นด้วยกับแฟนๆชาวจีนหรือเปล่ามาแชร์กันได้นะ แต่โดยส่วนตัวที่เอเห็นนะ รู้สึกเขาหวานกันมากขึ้นอะแต่ก่อนก็หวานกันอยู่แล้วนะ แต่เนี้ยหวานกันมากขึ้น มีโมเมนต์มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรกันเยอะขึ้น 1 เออาจจะในส่วนตัวนะ เอเห็นว่าทั้งคู่เนี่ย คือพอไปได้เป็นแฟนมิตกันที่ต่างประเทศมันต้องอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันเกือบจะตลอดกี่วันอะช่วงที่อยู่ฮ่องกงอะมันก็ใช่ไหมกินอยู่อะไรด้วยกันแถมยังเป็นคู่กันอะไรอย่างนี้อีกใช่ไหมก็สนิทกันยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก 2 เดี๋ยวทั้งคู่จะมีงานแฟนมีตที่ประเทศอื่นอีกนี่เพราะว่าวันนั้นเห็นทางช่อง3แพรมๆออกมาใช่ไหมว่าประเทศอื่นเตรียมรอได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างโมเมนต์ฟินๆอะไรอย่างเงี้ยไปกันต่ออะนะงานจะได้มาแต่จะบอกว่าน้องเฟกไหมก็ไม่ได้เฟกคือต้องมองอย่างนี้นะเคยมีความใครเคยมีพี่สาวบ้างป่ะคือบางทีอะผู้หญิงสองคนอะเขาไม่ได้รักกันฉันแฟนนะแต่เขาจะเป็นโมเมนต์แบบโอ๊ยรักพี่สาวคนนี้รักน้องสาวคนนี้อะแต่ไม่ได้รักฉันชู้สาวแต่แบบรักแล้วก็หวงถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงยาย่ากับพี่สาวก็ได้ง่ายๆยาย่าก็จะรักกับพี่สาวแล้วสนิทกันมากเพราะว่าผู้หญิงกับผู้หญิงเวลามันคุยกันจุกจิกอะไรกันอย่างเงี้ยมันแบบมันน่ะมันเมาส์กันแซ่บมันเข้าถึงกันและกันแต่ไม่ได้ฉันชู้สาวนะแบบรักกันแบบแบบหญิงๆอ่ะน่าจะเข้าใจกันนะแล้วแบบอย่างยาย่าตอนนั้นน่ะที่บอกให้พี่สาวเลือกแฟนต้องเลือกแฟนหล่อๆใครไม่หล่ออย่ามาจีบตอนนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเนอะเป็นดราม่าแต่ก็คือก็เข้าใจว่าเป็นความรักของน้องสาวที่มีให้กับพี่สาวคนหนึ่งที่แบบอยากให้พี่สาวได้อะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนคู่หลิงออมก็เหมือนกันละค่ะเท่าที่ดูก็คือน้องออมรักพี่หลิงมากพี่หลิงก็เอ็นดูน้องมากๆมันโมเมนต์ประมาณฟีลอย่างนั้นน่ะแต่ก็ไม่แน่นะจิ้นไปจิ้นมาเดี๋ยวจะเหมือนคู่ณเดชน์ยาย่าแต่นั่นชายจริงหญิงแท้ไงแต่นี่หญิงกับหญิงก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ก็ได้เพราะว่าประเทศไทยก็ยอมรับ LGBTQ อย่างถูกกฎหมายแล้วใช่ไหมคะเคยมาแบบทำกันไปทำกันมาแบบมันอยู่ด้วยกันแล้วมันรุ่งอ่ะงานมันรุ่งเงินมันดีอะไรอะไรก็ดีฉันอยู่กับคนนี้แล้วดวงฉันขึ้นอะไรทุกอย่างมันก็ดูสดใสไปหมดฉันก็เลยอยากอยู่คนนี้เพราะอยู่กับคนนี้แล้วมีความสุขไม่จำกัดเรื่องเพศจะใครก็ได้อ่ะที่อยู่กันแล้วจับมือกันรุ่งอ่ะฉันก็โอเคกับคนนั้นแหละแล้วก็อยู่ดูแลกันไปอ่ะก็ไม่รู้ก็เหมือนที่แฟนๆชาวจีนบอกละค่ะเวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบของทั้งคู่นะอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงแปลกไปไหมคู่นี้หลังกลับจากฮ่องกงมาร่วมแชร์ความรู้สึกความคิดเห็นอะไรกันได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ